เพราะว่าอยากจนให้ซื้อหวยอยากรวยให้ซื้อจอบ
แล้วแรกก็เฮ็ดกับมีกระจกอันเดียวยังไม่เฮ็ดยังมาปลูกซื่อๆเนาะเฮ็ดด้วยความอยากเฮ็ดซื่อๆเฮ็ดแล้วมันก็มักอาจจะเป็นธนาคารเฮาฝากไว้ฝากไว้มื้อนี้บ่มีพ่อบาทก็อยู่ได้ก็ภูมิใจของเออเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ไปในทางที่ดีอย่างน้อยเฮาก็บ่ได้ซื้อได้ขายเฮาได้อยู่ได้กินจังเฮาเฮ็ดแบบนี้อีกปีสองปีเฮาเซาเฮ็ดมันก็ต้องเลี้ยงเฮาเด้ถ้าบ่มีผมก็ได้กินตัวนี้แล้วบ่ตายย้อนเด้ก็เลยหักแบบนี้ก็เลยอยากเฮ็ดเลยนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอีสานยุคใหม่มาแล้วครับเมื่อนี้บ้านนี้สิพาพี่น้องมาเบิงเกษตรผสมผสานภายในพื้นที่หนึ่งไร่ขุดคลองไส้ไก่ด้วยจอบ ของพี่ทองดีคำตานะครับพิกัดบ้านหนองเต่า ตำบลพังเคนอำเภอหน้าตาล จังหวัดอุบลราชธานีนี่ครับเจ้าของแปลงพี่ทองดีคำตาสวัสดีครับไอ้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
โอ้ สุดยอดครบรอบจักปีครับ
ครับสองสองปีเนาะ
ครับสองปีที่ใส่จอบขุด <laughs> เป็นยังไงคือได้ใส่บักโจกขุดครับไอ้
ถ้าเขาจะจ้างรถจ้างมันก็พวกกระเทือนนึงก็ก็บ่รู้ว่าเทือนเราบ่มีเงินบ่หยังมัน เขาเฮ็ดเองเขาก็เฮ็ดได้จังซี่เนาะครับเนาะมันมันมันสิบ่ได้หยังเขาก็ออก
ครับ
กำลังกายไปคอยเฮ็ดคอยหยังไปจังซี่เนาะบ่แม่นว่าสิ ขุดให้มันแล้วมือนึงมือเดียวไปมันบ่มันบ่ได้จำเป็นหยังปานนั้นเฮาก็บ่มีทุนมีหยังเฮาก็คอยเฮ็ดไปนำเรื่อยๆเมียนครับ
เฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อละหน่อย พึ่งพึ่งผ้าตัวเอง
เมียนครับคิดได้แบบใดเฮาก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปนำมันก็อิหยังไปจังซี่เนาะ
ครับผม
อืม
โอ้เฮ็ดดีแห้งเด้อครับแต่ว่าผมเบิ่งสภาพดินอ้ายนี่โอ้ยเป็นตาดินแกนเนี่ยครับ
บ่บ่บ่แกนอาจจะเป็นแกนอยู่ทั้งหน้ามันนี่เรื่องทั้งหน้ามันเป็นลูกลังมันเบานิ้วลงไปมันมันก็ขุดได้นะครับมันขุดบาทเดียวว่าเออเมียนแล้วถ้าผู้บ่ใจบ่หนักบ่เนี่ยแกนเศร้าโหลดมันก็บ่เมียนเนาะ
ครับผม
เออมันก็ต้องสู้ต้องเฮ็ดเอาเฮ็ดได้ล่ะครับ
โอ้ อันนี้ความลึกหลายไปไหนครับ
ความลึกผมประมาณสักหกสิบเซนเนี่ยครับประมาณหกสิบเซนที่แรกความกว้างมันบ่ได้หลายหรอกครับแต่แรกที่แรกก็บ่หลายไปเท่านี้
หกสิบเซน ครับ
ฝามันมันมาเสาะไปเนาะ
เฮ็ดเวียกไปนำฟังหมอลำไปนำ
เมียนก็ฟังเดี๋ยวผมมาฟังก็เออม่วนเฮ็ดไปเฮาบ่ต้องเครียดบ่ต้องหยังเฮ็ดเวียกเนาะ
<laughs> ยาวหลายไปไหนนี่ข้องไงนี่
โอ้ผมบ่ได้วัดเด้ครับ
ครับประมาณที่
อยู่นี่ประมาณจัก
สามสิบสี่สิบอยู่หรอก
ประมาณ ประมาณสามสิบเซนสามสิบเมตรนี่แหละครับ
ได้เนาะ ครับผม
เออ
โอ้ใส่เวลาขุดโดนปานใดครับ
เฮาเสียอีหลีก็บ่เกินสองอาทิตย์เนาะครับเนาะจากบ่แม่นว่าเบิดเด้ครับฟังนี่มานี่จังซี่จังซี่เนาะเฮาก็เฮ็ดไปเฮาก็เฮ็ดเวียกแนวอื่นนำจังซี่นะแนวเฮาผู้เดียวเฮาบ่แม่นว่า สิเจาะจงเฮ็ดแตะข้องอย่างเดียวจังซี่นะครับ
ครับ
เฮ็ดตัวนี้แล้วก็ไปเฮ็ดตัวนั้นยังไปยังแต่มันก็เฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้เฮ็ดได้
โอ้ คอยเฮ็ดคอยสร้างไป
แม่นครับคอยคิดไปเฮ็ดไปยังเออ
เอาช่วงที่อ้ายขุดนี่อ้ายขุดตอนไหนเวลาจักโมงครับ
แล้วแต่อันเดียวผมก็ขุดแต่เช้าก็ไปเรื่อยๆกินข้าวยังเฮ็ดเวียกแนวอื่นไปก็แล้วแต่คำมาจังซี่ลางเทื่อซ้ำนี่ก็ยังขุดอยู่ก็มียังกลางคืนก็ เปิดไฟก็ขุดก็ขุดไปอย่างเนาะมันบ่แดดบ่อีหยังจังซี่เนาะบ่แม่นว่าสิเออมันมันเฮาก็ไฟมีหยังเฮาอยู่จังซี่เนาะบ่ได้เดือดร้อนอิหยังซี่นะครับบ่ได้บ่ได้เกี่ยวว่ากลางเว้นกลางคืนเฮาก็ขุดไปเมื่อยเฮาก็เศร้าไปจังซี่นะครับ
ครับ เอาง่ายๆแล้วแต่อารมณ์
ก็ก็แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์ก็แม่นแล้วแต่ว่าเออเวียกเฮาแบบใดงานเฮาแบบใดอีหยังจังซี่นะครับแม่นบ่
ครับผม
เออ
และนี่ก็เลี้ยงปลาไว้
เลี้ยงเลี้ยงครับเลี้ยงเฮ็ดแล้วมาคุณแล้วก็เริ่มเลี้ยง ปลาเข็งบ้านปลาดุกปลาคอก็มีปลานิ่นปลาตะเพียนผมบ่ทันได้เอาลงมาจากบ่อตัวนั้นปลาจระเม็ดปลาหยังก็มีนะครับ
เลี้ยงปลาที่เฮาเฮาอยากกินนี่แหละได้เนาะ
แม่นแม่นคือคือตัวนี้ตัวมันเลี้ยงชีวิตเฮาครับเบานี่ยามเฮามีเงินเฮาก็ซื้อมาไว้ยามเฮาบ่มีเฮาก็ ตัวหนึงสองตัวเฮาปนแต่ราคามันก็แล้วนะครับ
ครับผม
เฮาบ่ได้หวังตอนนี้บ่ทันได้หวังว่าเฮาสิ สิสิซื้อสิขายหรอกครับเอาเอาเอามันเลี้ยงเจ้าของได้
โอ้
ความความความคิดผมนะ
แสดงว่าเป้าหมายในการเฮ็ดนี่ก็คืออยากเลี้ยงเจ้าของบ่ครับ
คือซ้ำนั่นก่อน ทำได้ซ้ำนั่นก็ดีจังซี่นะ แม่นบ่ครับยามยามเฮามีเฮาก็ซื้อมาปล่อยไว้เลี้ยงไปหัวอาหารเฮาก็ซื้อเอาไว้เป็นถุงเป็นหยังยามเฮาบ่มีเฮาก็เออกินตัวหนึ่งสองตัวไปก็ได้จังซี่นะ
ครับ สุดยอดนะครับพุ่นนะฟังพุ่นก็มีบักซีดานะครับ
แม่นแม่น มีข้าวบักซิดามีมีมีหลายอยู่บักซิดาบักผมปลูกเป็น
ครับ
ผสมผสานไปเบิดเนาะครับมันมัน
เอาพื้นที่นี่หลายปานใดครับอ้ายจักไร
หอของผมอยู่เฉพาะนี่ก็สิอยู่ประมาณสองไร่เนาะครับเนาะ
ครับ
น้องไปหอดผุนก็มีน้องสาครับน้องสาใหญ่อีกตัวหนึ่ง
ครับ สิประมาณไร่กว่าๆเนาะอ้ายเนาะ
ตัวตัวเฮาเฮ็ดนี่ก็สิประมาณเนี่ยแม่นครับแม่น
ประมาณไร่เศษๆนะครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับแม่น
นี่อ้ายเพิ่นเตรียมหลุมไว้ฝั่งนั้นมีบักซีดาปลูกบักซีดาจักต้นครับ
ผมปลูกกันกิมจูนี่ประมาณร้อยห้าสิบต้นแต่ว่ามีหงโปซื้ออยู่สามสิบต้นครับ
ครับ โอ้
หลุมส้มนี่ผมว่าสิปลูกบักโม่แต่ว่าบ่ทันเกิดขึ้นบ่ฮู้ว่าสิปลูก
อันนี้เตรียมหลุมไว้
ผมปลูกก็ได้ครับมันบ่ทันเกิดเบาเนี่ยประมาณอาทิตย์ก้ว่าแล้วบ่ทันงอกบ่ทันหยัง
โอ ครับครับ
ท่านว่าเกิดอีหลีผมว่าสิเอาพริกเอาหยังมาลงเนาะปลูกปลูกเสริมไว้ครับ
นี่อันนี้ ฟังนี่อ้ายเพิ่นก็ยังขุดเป็นคลองไว้อีก
มันมันมันแนวนี้เนาะเฮาขุดเป็นคลองไว้จังเฮาปล่อยน้ำมาไว้
ครับ
เฮาก็ตากหดมันก็ง่ายเลยครับแม่นบ่ลางเทื่อหามันซึมมันก็ง่ายผมก็ตากหดไปให้มันอยู่ใกล้ๆจังซี่นะแบบใดก็หดไปเนาะ
ครับ โอ้บ่ครับ
ในในความคิดผมแบบนั้นมันก็ง่ายอีหลีเด้ง่ายเนี่ย
ว่าง่ายบ่ บ่ต้องมีสายยางยาก
แม่นครับมันมันสิ มันมันสิบ่ค่อยพึ่งสายยางจังซี่เนาะเฮาก็หิวไปออกกำลังกายไปนำจังซี่อยู่ใก้ล้ไสเฮาก็ตากขึ้นตากขึ้นแม่นบ่ครับในในความคิดผมแต่ว่ามันก็สำบายอยู่นะผมผมว่ามันโอเคนะครับ
โอ ครับ เขาท่าแห้งครับพี่น้องบักซีดาปลูกทั้งหมดจากต้นครับพี่ต้องดี
รวมแล้วอยู่ประมาณจะสองร้อยกว่าต้น
สองร้อยกว่าต้น
แค่ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดไปปลูกไปมันมันโอเคอยู่มันมัน
ครับ
เฮาเสียท่านเขาบ่สิซื้อสิขายจังซี่เนาะ
เอาไอ้ปลูกห่างจักเม็ดเหนียว
โอ้ผมปลูกขี้แห้งผมผมคิดผิดอยู่ผมปลูกไม่ห้าสิบคิดผิดเบาเหนียว คิดผิดแห้งเลย
<laughs>
แต่ว่าแค่แต่ว่าเฮาก็ดูเนี่ยเฮามาตัดกิ่งแจงกิ่งหยังเนาะ
ครับ ครับต้องแต่งเพิ่นดูดู
เห็นบ่บ่นี่เป็นแรงงานไม่ได้ครับมาเบิ่งนี่หน่วยนี่เนาะมาเบิ่งดูเบิ่งไกลๆด้วยนี่
ครับ เพิ่นบักใหญ่เลย
ฮะ
เบิ่งข้อง
มีอยู่เด้นี่มันมันรุ่นละรุ่นแล้ว
อ้ายเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นเป็นพักกันไว้เนาะอ้ายเนาะ
มันไม่เป็นขันบันไดนะครับพื้นที่มันเฮามันมันลาดลงไปเนาะพื้นที่เฮามันบ่เสมอเนาะครับ
ครับ
กันแน่กันแนงสิเนาะ
โอ
ประเทศเขาก็ตากหัวตากหัวมันโอเคจังซี่เนาะครับเนาะ
้ คล้องคล้องน้อยนี่กว้างปานไหนครับนี่
ความกว้างสิประมาณจักกัน เท่าไหร่สิ
ห้าห้าสิบอยู่ดอกน้อยเนาะ
ประมาณห้าสิบแต่ถ้าเขาเลี้ยงปลาแล้วบ่บ่โดนเลยครับบ่ได้
ครับ
ออกไปเรื่อย
สิกว้างเอาอีก
โอ้กว้างออกอีก
ครับ เลิกร้ายปานไหนนี่ครับ
เลิกอยู่ประมาณห้าสิบหกสิบเนาะฝั่งนั้นนี่มันก็เลิกแต่ว่าทางคุณมันมันดินบ่เสมอมันก็เลิกกว่ากันแต่ว่ากันได้ซ้ำนี่เนาะ
ห้าสิบ โอ้ครับครับครับหนึ่งสองสาม
เออ เฮาเฮ็ดไปตาม
สี่ห้าคันได้เนาะ
พื้นที่เฮาเนาะครับเนาะแล้วแต่จังซี่เนาะ
ครับผม
เออ
บักซีดานี่จักปีครับ
อันนี้ ประมาณหก หกเดือนนี่ครับเบาเนี่ยซุ่มๆผมปลูกอีนี่เริ่มแรกที่เบาเนี่ยมาเฮ็ดนั่นปีกว่าตอนนี้ผมบำรุงได้ซุ่มนี่ บ่ทันพอปีเลยครับนี่
ครับ
ของเป่าซื้อซุ่มนี่เนาะ
แค่หกเดือน
ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนมันก็โอเคอยู่นะ
โอ้หกเดือนก็งามเลยเด้อครับพี่น้องครับ
ผมว่ามันก็งามอยู่เนาะ
หลักๆใส่ปุ๋ยอย่างเนี่ยครับ
หลักๆก็คือปุ๋ยคอก
ใส่ปุ๋ยคอกเป็นหลักนะครับปลูกเหง้าไปผลเลยครับพี่น้องเนี่ย
แม่นก็คือว่าปุ๋ย ปุ๋ยคอกก็ต้องเที่ยวก็ไม่ได้ซื้อหรอกครับตื่นเช้ามากก็ไปหาเก็บเอาขิงหัวขิงควายน้ำตรงหน้า
สองร้อยต้นปานนั่นไป
ประมาณ ใช่ครับ
ตื่นเช้าก็ไปหาเก็บขี้งัวบ่
บางเที่ยวก็ต้องไปต้องไปเก็บไป
บ้าครับ
ถ้าซื้อเขาก็สามสอบร้อยวันนี้ครับสามสอบเขาก็ให้เอาเองเนี่ยสามสอบมันก็สอบนึงก็เขาก็ให้ซ้ำเครื่องสอบอย่างสิเนาะ
โอ้ ครับ
แล้วเดี๋ยวดูเขาก็ต้องไปหาเก็บไปยังไม่นำก็ซื้อ
ขี้งัวเครื่องสอบแกบอีกเครื่องสอบ
บ่บ่
<laughs>
เออก็มันโอเค
ยัดใส่เฮ้า นี่สุดยอดเกษตรพึ่งพาตัวเองของแท้เลยนี่
เขาก็เดี๋ยวเสร็จปรุงไปแล้วเวทเนาะก็เฮ็ดเออมันคือห่วยคือยังเนี่ยน้อยนึงขึ้นไปซื่อๆดอกก็มันก็เบิ่งไปมันก็เออ
ครับ โอ
คือจังเขาอ้อกแบบ
ครับ เฮ็ดโค้งให้มีศิลปะ
แปลกๆแม่นก็มาให้มันคือห่วยโอ้ผู้การตึก
ได้เนาะ
คือใจมันคือห่วยคือหยังถ้าเดียวเฮ็ดตรงไปกันนะแล้วเจ้าก็ไปเฮ็ดเนาะครับเนาะ
ครับผม
แต่ก็แล้วแต่ว่าไปสิออกแบบแบบใดแบบใดได้เบิดแล้วครับ แล้วแต่ว่าเขาสิเฮ็ดแบบไหนเนาะเขาก็เฮ็ดไปก็
นี่อ้ายเพิ่นเตรียมหลุมไว้เด้อครับพี่น้องนี่ไว้ถ้าปลูก
ผมปลูกไว้ปลูกโม่เสริมครับ
ก่อนที่จะปลูกต้องเตรียมหลุมไว้ก่อนพี่ท้องดีครับ
ครับ
เว้าจุดเริ่มต้นให้ฟังเนี่ยครับไปยังไดมาจั่งใดคือได้มาเฮ็ดเกษตร
เริ่มแรก เฮียนนี้แล้วผมผมก็เฮียนจบมาก็จบ ก็เฮียนก่อสร้างเนาะจบแล้วเป็นสร้างเนาะพูดถึงว่าเป็นสร้างเขาก็เป็นสร้างเขาจบก่อสร้างจบจากเทคนิคอุบลเฮานี่ละ
ครับ
ก็ไปอยู่ซอยเขมราชเนี่ยไปยังเนี่ยก็ไป มาเป็นผู้ซอยสร้างอยู่ อบตนี่ละอบตบางเขนเฮานี่ละครับ
ครับ
มันประเทศนี้ก็ เฮาก็ เข้าเฮ็ดตอนยังเฮาก็ ยังไม่อยู่บ้านอยู่บ้านก็บ่เป็นสิ่งแนวสิเฮ็ดพื้นที่มันบอกกันบ้างจริงเป็นป่าเป็นอีหยังเนาะ ก็เริ่มมาเฮ็ดมาขุดมาปลูกนั่นปลูกนี่ไปซื่อๆนะเฮ็ดไปบ่ได้มีโครงการบ่ได้มีแบบแปลนแบบผังหยังหยังสิเด้ครับ เฮ็ดด้วยความอยากเฮ็ดซื่อๆ ก็ยังดีนะที่เฮ็ดแล้วมันก็มักมันก็อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดไปก็เท่าคู่มือก็เลยเฮ็ดก็เลยหักแบบนี้ก็เลยอยากเฮ็ดเลยนะ บ่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลยเริ่มแรกนะ เฮาก็เบิ่งจาก YouTube YouTube เข้าไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้หยังจังซี่เนาะคอยเบิ่งคอยศึกษาไปหยังไปนะครับก็ก็คอยเรียนรู้ไปน้ำหมู่น้ำพวกน้ำหยังน้ำกลุ่มเพิ่นก็ให้ คำแนะนำเฮาดีๆไปเบิดละครับเบิ่งไปหยังไปเฮาบ่ได้มีความรู้พอดีครับ
แสดงว่าบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดมาไกลมาดีปานนี้
บ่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 ครับบ่ในความคิดบ่ได้ บ่ได้บ่ได้คิดว่าสิเป็นแบบบ่เฮ็ดมาเฮ็ดเบิ่งแล้วประมาณสองปีโอ้มาเบิ่งเอากูเฮ็ดได้ปานนี้ว่ายังยังงงอยู่ของยังเออ ภูมิใจอยู่ของเลยว่าว่าว่าเฮ็ดได้เนาะครับเนาะซ้ำนี่เนาะครับพูดถึงว่าเนาะคือจังเฮาเฮ็ดโดยบ่มีทุนมีหยังจังซี่เนาะ
โอ้ ครับ
เฮาเฮ็ดโดย
โอ้เฮ็ดเฮ็ดแบบบ่มีทุนบาดนี่
ในอีหลีล่ะแบบเฮ็ดแบบบ่มีทุนคันว่าบ่มีทุนก็คือได้ซื้อต้นไม้ต้นไม้ก็ก็ก็แม่นอยู่ซ้ำที่ซื้อบ่ได้มีคันมีทุนคือหมู่มันก็อาจสิดีกว่านี้อยู่นะ
ครับ
ในความคิดแม่นบ่ครับปุ๋ยพร้อมอีหยังพร้อมจังซี่อันนี้มันบ่พร้อมจักแนวจักอย่างยามมีก็ยังซื้อมาใส่มีหยังแต่ว่า ใจมักซื่อๆนะครับเบาเหนียวใจเฮามักเฮาเลยสู้แล้วก็เฮ็ดไปมันได้เฮ็ดแล้วก็เลยเฮ็ดไป
ขนาดขี้งัวยังได้ไปหาเก็บเอา
แม่นผมเก็บผมอีหลีผมไปเก็บเอาอีหลีผมผมบอกเลย
เอาอ้ายเฮ็ดบ่มีทุนอ้ายเริ่มจังไดครับ
เริ่มแรกก็เฮ็ดกับมีกระจกอันเดียวยังไม่เฮ็ดยังมาปลูกซื่อๆเนาะบัดนี้มาปลูกมาเฮ็ดเริ่มแรกมาปีน่ะผมเริ่มมาเฮ็ด
ครับ
อาจสิดวงดียังแนวไปถือเลขห้าสามกับสามเก้าได้เงินเกือบแสนมันเลี้ยงหมูเลี้ยงหยังไปมันโดยความเจ้าของมันเป็นคน ใจง่ายคนมักกันอย่างนั้นสิเนาะมัน
ครับ
บ่ได้สนใจเรื่องว่าสิเออสิเก็บสิหยังดอกครับ
ตอนแรกมาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูบานบ่บ่ประสบความสำเร็จก็เลยหันมาเฮ็ดแบบ หลากหลาย
เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้มันก็สิโอเคคือจัง หนึ่งมันก็ไปต่อเป็นต้นหมูสิมาเอามันก็บ่ได้ดอกว่ายางเอาจะมากันไปจังซี่นะคันคือจังหมูยังไก่หมูมาไปก็ไปมันก็ตาย
เออแม่นได้ๆเนาะ
เมียนผมก็คิดว่าเออแล้วเดี๋ยว้เดี๋ยวความที่ผมมันเป็นคนว่าเออ
โอ ครับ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 
ผู้ใดอยากได้ยังสิกันอะไรก็เออเอาไอ้ยังสิเนาะแม่นบ่ล่ะครับเออ
ครับ
ก็
โอ้อ้ายเพิ่นออกแบบดีเด้อครับพี่น้องงามงามแฮงครับ
คือจังเฮาเฮ็ดแบบนี้
ครับเป็นล็อกๆครับ
เฮาเฮ็ดเฮาปลูกต้นหมอกต้นไม้จังซี่ มันก็สิบ่คือพวกไปหาเงินไร่หวกไร่วันเนาะเขาไปเฮ็ดก่อสอกก่อสร้าง
ครับ
มื้อใดเขาเฮ็ดเขาก็ได้เงินแม่นบ่
อืม
คือจังเฮาเฮ็ดแบบนี้ อีกปีสองปีเฮาเซาเฮ็ด มันก็ต้องเลี้ยงเฮาเด้ครับเบานี่แม่นบ่ในในความคิดผมนะผมคิดแบบนี้เฮาเซาเฮ็ดปุ๊บมันก็สิเลี้ยง พวกเฮ็ดก่อสอกก่อสร้างหาเงินแบบนั้นเซาเฮ็ดเขาบ่จ้างเลยบัดนี้เจ้าก็ต้องอยู่ซื่อๆในความคิดผม
อืม ครับ
จักสิคือถือคิดผิดแต่ผมคิดแบบนั้นจังซี่อาจสิเป็นธนาคารเฮาฝากไว้ฝากไว้ แม่นผมสิเซาเฮ็ดอีกปีสองปีบักม่วงก็ต้องใหญ่ขึ้นอยู่แล้วมันบ่เซาเด้มัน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 จังนั้นก็ต้องใหญ่
ครับ
ในความคิดผมผมก็คิดว่าเออมันมันก็สิใครกว่าแนวอื่น
เปรียบเสมือนการฝากเงินไว้ในกับดิน
แม่นแม่นผมก็ ผมก็คิดว่าแบบนั้นเนาะนี่นี่
เป็นธนาคาร
แม่นครับผมผมก็คิดแบบนั้นเนาะเฮาเซาเฮ็ดมันอาจสิเลี้ยงเฮาไปได้หลายปีอยู่บ่คือสิไปเฮารับจ้างเขารับจ้างเขาปุ๊บ
ครับ สุดยอด
เฮาเซาเฮ็ดมื้อใดเขาก็บ่จ้างเฮาเขาก็บ่ให้เงินเฮานั่นในความคิดผมดอกแต่ว่ามั่วสิ
ครับ
สิคิดแบบนั้นผมก็บ่เข้าใจแต่ว่า
โอ้
เจ้าของคิดได้ซ้ำนี้ก็เลยเฮ็ดซ้ำนี้นะครับก็เฮ็ดไปมาก็มีความสุขมัน
สุดยอด
เฮ็ดมันได้แล้วมันก็เออมันมันก็มีความสุขบ่อยากไปไสมาไสอยากอยู่อยากเฮ็ดอิหยังสิเนาะครับเนาะแค่แต่ว่า
อืมแม่นอีหลีนะครับพี่น้องเด้อ
เฮาขาดแค่แต่ทุนอย่างเดียวเนาะ
ลงทุนเทื่อเดียวน่ายเนาะว่านี่ว่านี่ว่าอุปกรณ์นี่ว่าบักจกเฮียนนี่บ่
ผ่านพูดถึง อุดหนุน นี่แล้วครับ
โอ
โอ้ย้สิซื้อรถเด้ออย่าไปซื้อแนวอื่น
อุปกรณ์
อันเดียวนี่เริ่มแล้วผมมาอันเดียวเลยเปล่าเนี่ยอันเดียวก็คักรถ
ครับ โอ้
เฮ็ดไปมาขุด เฮ็ดไปว่าอย่าไปคิดมากขุดไป
นี่บอกเขาว่าอยากจนให้ซื้อหวยอยากรวยให้ซื้อจอบโอ้ สุดยอดเลย
ผมว่าแม่นอีหลีอยู่
ครับ
เอออีหลีตัว ผมก็เฮ็ดไปผมไม่ได้บังว่าสิว่าเป็นแบบนั้นไม่คุบเลยเริ่มแรกก็ขุดไปปลูกไปปลูกนั่นต้นหนึ่งสองต้นไปมันก็มี
มื้อ บ่คิดว่าสิออกมาดีปานนี้
มันแม่นครับบ่ว่าได้มีความคิดคือตอนนี้อีหลีเราภูมิใจของแห้งภูมิภูมิใจเลยขึ้นนี่ประสบความสำเร็จอีหลีอยู่เฉพาะเจ้าของเฮ็ดมันได้แบบนี้
ครับ
แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่เออนอน ตื่นขึ้นมาก็อยากมาเฮ็ดอยากมาหยังคือนั่นแกงแท้หยังอยากเฮ็ด
ครับ
บ่บ่อยากหยังสิคือว่า
อยากมาแต่สวน
คืออยู่ตลอดอยากเฮ็ดพร้อมว่ามันอยากมาบ่นี่คือคือคือถือว่าผมว่าโอเคแฮงอยู่
<laughs> อยากลงมือทำ
เมียน
ได้เนาะ
เมียนอีหลีเด้ผมต้องเฮ็ดต้องหยังเด้ใช่ครับ
แต่แต่กี้เป็นแนวนี้บ่ครับ แต่กี้เป็นแนวนี้บ่แต่กี้เป็นมีความรู้สึกแนวนี้บ่
โว้ยบ่บ่บ่ บ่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 
แต่กี้อ้ายเป็นคนจังไดแต่กี้ครับ
ครับ ถ้าผม สิเฮ็ดสิมักอยากได้เงินเก็บเงินเก็บทองว่าผมบ่ได้มาอยู่แบบนี้คุมื้อนี้บ่มีพ่อบาทก็อยู่ได้สมัยที่โอ้ยแต่ว่ามี โอ้ย ยามมันแล้วแต่โอกาสแล้วจะมาคือคือภาระ
แสดงว่าเงินเงินทองไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดอู้งามแฮงอ้ายเบิ่งในมุมนี้น้อยเนาะ
แต่ว่าผมก็โอเคผมมุมเห็นบอกผมผมถ่ายลงพอลงเฟซถ่ายเลือกทางงามงามมีอยู่ในยามยามผมลงแล้วผมก็เลือกถ่ายอย่างซี่
ครับ งามงามนี่มุมนี้แฮงงามนี่อ้ายเนาะ สุดยอดเลย
เบิ่งเบิ่งเฟซผมเนาะผมผมก็เลือกถ่ายทางมุมแบบบ่แม่นสิถ่ายไปทั่วที่ทั่วแดนเจ้
เอา ครับผม
เอาอีหลีตัว
ตอนตอนตอนพี่ทองดีเฮ็ดงานเป็นลูกน้องเขาเป็นเป็นสร้างนี่ตอนนั้นมาเกษตรบ่ครับ
โอ้บ่บ่ได้มีคุณในความคิดเลยบ่นี่บ่ได้มีความคิด
บ่ได้อยู่ในหัวเลย
ไว้บ่ได้บ่ได้มีในหัว
โอ
แค่แต่ว่าเฮามาลงมือเฮ็ดแล้วเฮาหักดีดีอย่างนึงแค่แต่ว่าเฮ็ดไปแล้วก็หักตัวนี้จังซี่นะบางทีเฮาเฮ็ดเราจะคนมาเฮ็ดไปก็บ่หักก็ปาทิ่มไปก็ก็แล้วไป
้ ครับ แสดงว่ามาหักตอนได้ลงมือทำ
แม่น
ครับผม
คือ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 โชคดีเฮาเฮาเฮาเป็นคน ก็ภูมิใจของเออเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็เฮามาหักเฮามาหยังจังซี่มันก็ไปในทางที่ดีอย่างน้อยเฮาก็บ่ได้ซื้อได้ขายเฮาได้อยู่ได้กินเนาะได้พี่ได้น้องได้กินได้หยัง
ครับ คันสิมาเห็นอันต้นไม้ใหญ่เพิ่นแตกยอดจังซี่บ่าย
แม่นงามคือเออ
ครับมีความสุข
มีมีมีแห้งเลยความสุขคือคือสุดยอดเรานี่แหละคือคือ คนคนพอแห้งแล้วแม่นสิ
ครับ
จากนั้นก็บ่ได้ว่าชีวิตนี้มีสิ้นดอกในความคืนเป็นนี่หลายแค่แต่ว่า กะใครก็เฮาบ่เฮ็ดบ่อีหยังแม่นบ่ครับ กะใครก็เฮาเลาะเฮาเล่นนะไป
เป็นหนี้หลายแต่ว่ามีความสุขก็ดีกว่าเป็นหนี้หลายแต่ว่าบ่มีความสุขเลย
แม่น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 
<laughs> สิสิเครียดตายหน่อยเนาะ
ผมผมก็คิดแบบ โอ้ผม
ครับนี่
บ่ใน ในสมองผมบ่นี่มีผมก็ยังงงของเขาอยู่ว่าเออโอ้ตื่นแต่ตีสองตีสามนอนบ่หลับเป็นหนี้ ผมเป็นแหงเป็นหนี้หลายเนาะผมบ่ได้เคยคิดโลบ่ได้ว่าแบบนั้นเดี๋ยวบ่ได้เคยว่าโอ้ยเหลียวเนี่ยผมบ่ฮู้ว่าหมู่คือว่าหยังจังซี่เนาะโอ้ย
ครับ อ่า นี่ก็สร้างมันได้เนาะอยู่ส่วนนี้
โอ้ย โอ้ยเกิด
ครับยังมีลมหายใจอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงก็
โอ้ย
ซ้ำว่ามีบุญแล้วล่ะ
อืม
เขามานี่แล้วมันอู้มันมีแต่ความสุขน่ายเนาะ
แม่นแม่น
มาเห็นแล้วเจริญหูเจริญตาครับกล้วยก็จนสุกค่าเขือ
เห็นกล้วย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  มันล่มมันล่มว่าหั่น
ครับผม โอ้ ว่าไว้ง่ายนี่พี่ทองดีตอนนี้ก็คือ มาไกลก็ที่เจ้าของคิดไว้แล้ว
โอ้แม่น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 คือคือคือ
แล้วก็บ่เคยบ่เคยคิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้ดีปานนี้
โอ้ บ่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 
ครับ
คือว่า
อีหยังที่เฮ็ดที่เฮ็ดให้อ้ายแบบว่า
คือว่า
เฮ็ดได้ดีปานนี้ครับ
โอ้ สิ่ง
เอามีหยังอีหยังอีหยังดลใจเป็นแห้งบันดาลใจครับ
มันมันมัน แต่กี้ผมบ่ได้สิมาสนใจเนี่ยก็เรื่องเออ อยู่กับกับเมียกับหยังก็บ่ได้อะไรก็ก็อยู่ไปยังสิเนาะว่า ชีวิตมันมันแตกยากมันหยังล่ะครอบครัวผมเนาะ
ครับ ครับ
ก็เลยเอามาอยู่ ในส่วนนี้เราก็อยู่ อยู่ไปก็เลยถือว่ามีความสุขเด้บ่าวนิวมีความสุขแฮง
ครับ อืม ทางมัน
มันมันก็มีอีหลีแล้วคำว่าซ้ำเนี่ยบรรยากาศโอกาสแม่นบ่
ครับไป
คันว่าตรงๆเนาะ
สุดยอด
เออหมูหมาก็บ่ผิดกินเหล้าหยังก็มากินมันยังแต่ว่าเสผมบอกไปหาเรากินผมบ่ไปเด้
อ่า
ผมบ่ผมอยากหาไปรอ
กินแหน่จักจักหน่อยก็บ่เป็นหยังดอกนะเนาะ
บอกว่าคำกินกินเรื่องกินกินแต่ว่าเสผมไปรอกินได้เขาบอกในบ้านผมบ่ไป
ครับผม
อยู่สอกอยู่สวนหมู่ผัวมาเออมีหยังผมก็กินปูปลาแล้วน้ำมีหยังกินกันปันไปโอ้ผิด
โอ้
แต่ว่าเรื่องว่าจะไปหาเรากินเงื่อนผู้นั้นผู้นี้ผมผมผมไม่อยากไปนะ ผมก็โยงผมไปสวนผมไป
เอาผู้ใดบ่มีทุนก็เฮ็ดคืออ้ายเราก็ได้เด้อครับเด้อก็
ได้ครับแค่แต่ว่าเขาใจเขาหักมักอีหลีบ่ ยามมีเขาก็เฮ็ดไปเล็กๆน้อยไปนอบ่แม่นว่าสิไป มีทุนจังสิ
ว่าง่ายๆบ่ต้องไปท่าให้มีพร้อมจังเฮ็ด
บ่บ่บ่ต้องไปท้าบ่มีมีกระจกอันเดียวมาขุดไปยามเฮามีก็เอามา แบ่งมาเฮ็ดในส่วนนี้แหน่แม่นบ่เพื่อว่า เฮาซื้อปูซื้อปลามาไว้ยามเฮาบ่มีเฮาก็ได้จับปลาจับหยังกินจังซี่ มันมันก็ บ่ตายย้อนแม่นล่ะผมนั่น
ครับ
มีผมก็ เอามาแบ่งลงหยังลง มันมันก็อยู่ได้นะครับ
ฝากเงินในพื้นที่หนึ่งไร่สุดยอดครับ
แม่น สมัยจะข้าวจะกี่อันยามได้เห็นงานเหตุการณ์นั่นคืออยากกินเนื้อก็ได้ซื้อกินได้อยากกินหมูก็ซื้อกินได้หยังก็ได้ คืออยากหยังก็พอได้กินเนาะสมัยจะเข้ามีงานมีการเฮ็ด
อืม ครับ
คู่มื้อนี้คืออยากหยังก็บ่ได้กินบ่มีเงิน แม้นสิอยากเนื้ออยากหยังก็บ่ได้กินได้กินคือได้กินแต่ปูแต่ปลาที่เฮาเลี้ยงไว้เท่านั้นอยากหยังก็คือไปโลดถ้าบ่ได้กิน
ก็ยังดีได้ที่ยังมีแนวให้กิน
เออแม่นเลย เพราะว่าเฮาบ่มีงานทำเนาะคันความหมายน่ะ
ถ้าบ่ถ้าบ่ปลูกไว้บ่เลี้ยงไว้นี่แฮ่งสิบ่ได้กินหยังเลยเด้
ไว้บอกว่าผมผมผมต้องปลูกได้บ่นี่ผมมีผมต้องแยกมาปลูกมาอย่างเดียว
ครับ
อีหลีผมต้องแยกมาปลูกมาเลี้ยงไว้
โอ้
ยามบ่มีผมก็ได้กินตัวนี้แหล้วบ่ตายย้อนเด้ เอาอีหลีบ่ตาย
เออ ยังเป็นที่พึ่งได้ได้เนาะ
โอ้ยเป็นแล้วเนาะ
ครับ
ปูปลาปลาตัวนึงเฮาอยู่ผู้เดียวเฮาก็กินปลายังไปหมอบถั่วบักทั่วปลูกไปยังสิในความคิด
ดีมากเลย ครับผม
เฮาเฮาต้องแยกออกมาแบบ
ครับ
ถ้าบ่เลี้ยงไว้ว่ายังตายแล้วบ่เบิดเราบ่ได้กินหยังแล้วบัดนี้
เอาให้พี่ทองดีฝากอิหยังถึงพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ สุดท้าย เอา
ถ้าเฮาหักเฮามักบ่บ่ต้องท่าทุนถอยหยังหรอกมาเฮ็ดโลดคันคันแต่ว่าต้องใจมักอีหลีหลอเด้ครับมาเฮ็ด เริ่มเฮ็ดบ่มีเงินก็เฮ็ดมีกระจกอันเดียวก็มาขุดปลูกนั่นปลูกนี่ไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปมันก็สิเกิดความหอกความฮักแต่ว่าเฮาต้อง ก็ต้องอดทนต้องใจนักหนอกนักเนี่ยยังบ่คุณเอากูยางนำมันแหละเนาะ
ครับ
ความหมายเนาะ
อืม
บ่แม่นว่าสิแต่อยากเฮ็ดเมียด่าแล้วมาเฮ็ดมือหนึ่งสองมือเบี้ยเท่าดาวบ่เฮ็ดบ่ได้มันต้องขึ้นโยมเอาล่ะครับคันพูดตรงๆเนาะก็เฮ็ดได้เฮ็ดได้ครับบ่มีเงินก็เฮ็ดได้เริ่มแรกก็เฮ็ดได้ คันเราสิเฮ็ดเด้
ครับ สำคัญอยู่ที่ใจ
มีเอาอีหลีผมผมเป็นแบบผมบ่ได้มี
ได้เนาะ
ผมมีกระจกอันนึงผมมาขุดปลูกนั่นปลูกนี่ไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปมันก็เกิดความฮักขึ้นมามันก็อยากเฮ็ดได้บัดนี้มันเฮ็ด
ครับ
ปลูกกล้วยมันก็ได้กินกล้วยเนาะปลูกผักซีดาได้กินผักซีดามันก็ได้กินเลยครับมันบ่ได้คือแนวอื่นบ่ได้เสแสร้งแบบแนวอื่นเด้
แม่นนะครับ
เอาอีหลีนะครับมันต้องตรงเลยจุดนี้
ใจหักมาก่อนแล้วก็สิเฮ็ดได้เอง
อุ้ยอยากหยังก็ปลูกกินเอามันก็ได้กินพร้อม
อืม
ปลูกบักทั่วได้กินบักทั่วปลูกอะไรได้กินนี่นี่คือก่อได้จริงอีหลีตัวนี้
ครับ
มันก็งามเขาบอกหดน้ำมันยังมันงามเตือนขึ้นก็มาจากมาจากเฮ็ดจากอีหยังต้องเฮ็ดครับต้องเฮ็ด
เอาเดี๋ยว ครับขออันเฟซขอเบอร์โทรนะครับ
เฟซผมก็ท่องดีคำตาเนาะก็ก็
ครับผม
มีดอกเออเบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งห้าสองสามสองห้าศูนย์หนึ่ง
ครับผม
ก็อยู่อยู่บ้านน้องเตาตำบลวังเคนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลเฮาเนาะครับผู้ใดอยากมาเบิ่งมาหยังก็มามาคุยกันมาหยังกันบ่บ่แม่น บ่ได้มีคำปรึกษา บ่เปลี่ยนบ่เกี่ยงวันแต่ว่าก็
มามาเล่นนำกันมาเบิ่งได้
มาเล่นนำกันมาเบิ่งมาศึกษายังบ่เว้ากันได้จังซี่นะบ่เป็น
ครับครับ
บ่ได้มีความรู้มากมายดอก
อืม
มาคุยมาเบิ่งกันได้ครับมามามา
ครับ เอาโอเคเอามื้อนี้ก็ขอบคุณครับไปครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยกพาพอ
ขอบคุณพี่ทองดีคำตานะครับที่ให้เยี่ยมชมแปลงนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรายการคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หัวหน้าเอาเลย บ่